ค่ะ ก็จะเบรกขึ้นมานะ เช็คไฟ ไฟส่องสว่าง เช็คกับด้านอุ้งมือ ว่าไฟส่องสว่างนะคะ blow cuff เข้าไป ผ่าน pilot balloon จนกระทั่งเห็น cuff ป่อง อ่า
พี่จะซูมไปที่ตัวครับปะ
พอป่องเสร็จเรียบร้อย test
อันเนี้ย
เห็นไหมคะปึ๊บ มี recoil กลับมา Head tilt chin lift ค่ะ Head tilt chin lift ค่ะ ถ้าเป็น jaw thrust มือเราจะจับที่ mandible นะคะ เสร็จแล้วก็เปิดปาก open mouth มือนิ้วส่วนที่เหลือจับที่ angle mandible เสร็จแล้วยกขึ้นให้ฟันล่างครอบฟันบน เสร็จแล้วต่อไปเป็น triple maneuver head tilt chin lift เนาะ head tilt แล้วก็ jaw thrust open mouth วิธีที่ สอง ก็คือเป็น head tilt เหมือนกัน เสร็จแล้ว open mouth เอามือเข้าไปในปากคนไข้ แล้วยกขึ้น ค่ะ ขั้นตอนการดมยาสลบนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะติดมอนิเตอร์ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะ pre-oxygenation ให้คนไข้หายใจด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกซิเจน หลังจากนั้นเราจะเริ่ม induction พอเริ่ม induction เราก็จะสังเกต pattern การหายใจคนไข้ เมื่อคนไข้เริ่ม apnea เราก็จะเคลียร์ eyelash reflex ถ้าไม่มี eyelash reflex ปั๊บ เราก็จะครอบแมสเป็นรูปตัว C กับ E นะ one hand technique เข้าที่หน้า หลังจากนั้นจับ head tilt chin lift มา back ventilate ventilate เห็น chest move ถ้าสมมุติว่า ventilate ยากไม่เห็น chest move ก็ต้องเป็นผู้ช่วย สอง คนก็คือเป็น two hand technique ก็คือทำได้ สอง วิธี วิธีแรกก็คือเราเป็นคนจับแมสแล้วก็จับไป head tilt chin lift เหมือนเดิม ผู้ช่วยมาช่วย ventilate ที่ back หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเราจับและผู้ช่วยจับแมสด้านตรงข้ามเป็นรูป C and E เหมือนกัน แล้วช่วยกันยกนะก็ ventilate ให้เห็น chest move ก็จะเริ่มให้ muscle relaxant ระหว่างนี้อาจจะให้คนไข้หลับต่อด้วยยาทางน้ำเกลือ หรือว่าให้แก๊สให้คนไข้หลับต่อก็ได้ เมื่อ muscle relaxant ออกฤทธิ์เต็มที่ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการใส่ท่อช่วยหายใจนะคะทีนี้การใส่ท่อช่วยหายใจ ก็จะเริ่มตั้งแต่มีอยู่ หก ขั้นตอน ตั้งแต่เปิดเบรมือซ้ายนะคะ จับ head tilt chin lift cross finger apply blade เข้าข้างมุมปากข้างขวา ปัดลิ้นไปข้างซ้าย ห้ากัดริมฝีปากบน หกก็ยก ไล่ตั้งแต่โคนลิ้นลงไป จนกระทั่งปลาย blade อยู่ที่ vallecular space เห็น vocal cord เต็มที่ จับ tube ด้วยมือ ซ้าย จับเหมือนจับปากกา เสร็จแล้วใส่ tube เข้าที่มุมปากข้างขวา นะให้ tube ผ่านระหว่างผ่าน vocal cord เราก็จะให้ผู้ช่วยปลด stylet พอผู้ช่วยปลด stylet counter action กัน ผู้ช่วยดึงออกเราใส่เข้าไป ปลด stylet เสร็จเรียบร้อย ดู mark มุมปากว่า tube ลึก ยี่สิบสี่ ค่อยๆ ปลด blade ออก หลังจากนั้นเราทำขั้นตอนของ aseptic technique ก็คือใช้มือข้างขวาจับที่ปลาย blade พับถุงมือ แล้วก็พับไว้ที่ด้านซ้าย หลังจากนั้นก็ blow cuff ประมาณ ห้าถึงหก ซีซี พอ blow cuff ห้าถึงหก ซีซี เสร็จเรียบร้อยต่อ Ambu fix tube ที่มุมปาก ต่อ Ambu ventilate ให้เห็น chest move เมื่อเห็น chest move เราจะฟังอยู่ทั้งหมด ห้า ตำแหน่งก็คือปอดบน ซ้ายและขวา ปอดล่างซ้ายและขวา ตำแหน่งสุดท้ายก็คือ epigastrium ซึ่งถ้าเข้าอยู่ใน trachea epigastrium ต้องไม่ได้ยิน อ่าค่ะ เอาด้วยค่ะ กรณีที่เราเห็น chest move เหมือนข้างขวาสูงกว่าข้างซ้ายและฟังปอด ข้างขวาดังกว่าข้างซ้ายชัดเจน ซ้ายเทียบซ้ายกับขวา ข้างขวาดังกว่าชัดเจน ให้ถอย tube ขึ้นมาประมาณ สอง สองถึงสาม เซนติเมตร โดยการ deflate ครับ เสร็จแล้วให้ถอย tube ขึ้นมา สองถึงสาม เซน blow cuff เข้าไปใหม่ หลังจากนั้น fix tube ventilate ฟังปอดทั้งหมด สี่ ตำแหน่ง ซ้ายบน ขวาบน ซ้ายล่าง ขวาล่าง และ epigastrium จะต้องไม่ได้ยิน เราจะ confirm อยู่ในตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต่อเข้ากับเครื่องช่วยหายใจ ในระหว่างนี้เราก็จะ fix ท่อช่วยหายใจค่ะ เราจะเลยมุมปากมาประมาณ หนึ่ง เซนขอบล่างของพลาสเตอร์ต้องเท่ากับ mark ที่มุมปากเมื่อกี้ ก็คือ tube ลึก ยี่สิบสาม เซน หลังจากนั้นก็พันเป็นรูป figure of eight ลงไปที่มุมปากข้างขวา ส่วนอีกอันนึง เราก็จะ fix tube ที่ mandible ก็คือดึง tube โยงมานิดนึง หลังจากนั้นก็แปะพลาสเตอร์เป็นรูป figure of eight ใส่ suction ใส่ลงไปใน tube
อ๋อตอนอ๋อตอนแรกใช่ป่ะอ๋อ
พอชนกับ carina ค่อยเปิดเพื่อ suction หลังจากนั้นให้หมุน suction ขึ้นมา สามร้อยหกสิบ องศา suction time แต่ละครั้งประมาณ สิบถึงสิบห้า second เสร็จแล้วเรียบร้อยในระหว่างนั้นเราก็จะช่วยหายใจต่อด้วย Ambu bag อีกประมาณ สองถึงสาม ครั้ง พอ สองถึงสาม ครั้งเสร็จเรียบร้อย เราก็จะ suction ในท่อช่วยหายใจอีกครั้งหนึ่งเอาสายก่อน อ่ะ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นพอชน carina เปิดแล้วก็หมุน สามร้อยหกสิบ องศาขึ้นมา เสร็จเรียบร้อย สมมุติว่าเราต่อกับเครื่องช่วยหายใจ ณ ตอนนี้ก็คือใน tube clear แล้ว เราก็จะ suction ในปาก ก็สามารถเปิด suction ได้เลย พอ suction clear เสร็จเรียบร้อย fulfill criteria เราก็จะ off tube พยายามตะแคงหน้าคนไข้ไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็วางสาย suction ที่กระพุ้งแก้มด้านล่างนะ แกะพลาสเตอร์ออก แกะพลาสเตอร์ออก
มันหนังมัน
ปึ๊บ แล้วเราก็จะ off tube ในช่วงที่เป็นขั้นตอนหายใจเข้านะก็ deflate ครับนะพอคนไข้หายใจเข้า ให้หายใจเข้าและออก พอให้คนไข้หายใจเข้าปั๊บ ก็ดึงท่อช่วยหายใจออก เสร็จแล้วก็คือทิ้งเลยนะ suction เคลียร์ในปากเสร็จเรียบร้อย วาง suction ไว้มุมหนึ่ง เสร็จแล้วก็ Face Mask Ventilation ต่อ อ่า Face Mask Ventilation ถ้าคนไข้หยุดหายใจเราก็จะช่วยหายใจต่อ แต่ถ้าคนไข้หายใจเองเราจะปล่อยให้หายใจจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อย Vital Sign Stable ดี แล้วก็ปล่อยให้หายใจ room air ย้ายคนไข้ไปขึ้น stretcher แล้วก็กลับ พี เอ ซี ยู